สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะพาไปเที่ยวนครนายกนะครับ เป็นงาน Ohana ปาร์ตี้ฮาโลวีน นี่นะครับ เป็นบรรดา แฟนๆนะครับ แม่บ้านอเมริกันของชาวลุงนะครับ ก็จะมีรถอเมริกันสวยๆนะครับ เยอะแยะ นะครับ อันนี้ลุงก็มาที่นครนายก มาหาลุงตุ้ยนะครับ ที่บ้านทุ่งลุงตุ้ยอเมริกันแลนด์นะครับ ก็จะเจอลุงตุ้ยนะครับ ทำความสะอาด ตัดหญ้าบ้านอยู่นะครับ ปกติลุงตุ้ยเนี่ยอยู่กรุงเทพนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ มองไกลๆนะครับ นึกว่า เอลวิสนะครับ มาลอกผักตบ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นลุงตุ้ยของเรานี่เองนะครับ อันนี้เป็นบ้าน ที่เราจะต้องนอนในคืนนี้นะครับ บรรยากาศดีครับที่นี่ เหล้ายากัญชาเพียบนะครับ เราสามารถเจอกัญชาได้ทุกๆรัศมี 3 เมตรรอบตัวนะครับหลังจากที่ ได้เวลานะครับ ก็มารวมตัวกันนะครับ ระหว่างทางนี่ครับ น้องธัญญานะครับ เป็นดาวนะครับ ดาวของกลุ่มส่งลุงนะครับ มาถึงงานแล้วครับ เข้ามาถึงงานก็จอดรถกัน แล้วก็เป็นสไตล์เอาเก้าอี้แคมปิ้งมานั่งคุยกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ก็จะไปเจอกันได้ตามงาน อันนี้บรรยากาศในงานคอนเสิร์ตนะครับ ของ Ohana เขานะครับ ในงานก็จะมีไทยทศมาเล่นด้วยนะครับ อันนี้แวบๆนี่คือ ยูทูบเบอร์นะครับ เป็น ยูทูบชื่อดังนะครับ ของวงการรถอเมริกันนะครับ คนก็เยอะนะครับ มีรุ่นหลานๆทั้งนั้นนะครับ <laughs> นี่ครับ เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออกนะครับ อันนี้ก็ให้ดูรถสวยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลุงจะพาเจาะ ทีละคันทีละคันนะครับ ในทรงลุง